สวัสดีทุกท่านนะครับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls เช่นเคยนะครับในวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครอย่างฮาริเบลนะครับเทียร์ฮาริเบลในร่าง โคเงียวคุนะครับเป็นร่างพิเศษของในเกมนะครับอ่าก็จะมี เฉพาะในเกมนะครับที่เป็นร่างนี้นะครับซึ่งทางการ์ตูนเนี่ยไม่มีนะครับร่างนี้ก็เป็นร่างพิเศษเฉพาะในเกมอ่าก็ ข้อมูลของฮาริเบลนะครับข้อมูลส่วนตัวของฮาริเบลก็จะเป็นเผ่าอารันคาเอสปาดาแล้วก็ เป็นธาตุสีเขียวนะครับเป็นสาย skill นะครับเน้น เอส พี เป็นหลักๆเลยครับเป็นผู้สังหารอารันคาแล้ว คัมภีร์เนี่ยแนะนำให้เป็น เอส พี นะครับอ่าคัมภีร์เนี่ยให้แนะนำหาเป็น เอส พี นะครับไม่ว่าจะอันแรกหรืออันสุดท้ายเนี่ยให้อัพเป็น เอส พี ก่อนเลยนะครับลิงก์ของเขานะครับก็คือลด cooldown skill ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับสำหรับตัวละคร หกดาวนะครับลิงก์ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่ากลางๆนะเพราะมากสุดจะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนแฮร์รี่เบลเนี่ยเป็นตัวละครตีระยะประชิดนะครับหรือตัวละครตีสายสีแดงนะครับอ่าก็ ตีระยะใกล้นะครับ อุปกรณ์ที่แนะนำนะครับก็ให้เอาเป็น บวก เอส พี ให้หมดเลยนะครับจะดีที่สุดนะครับ เน้นให้เป็นบวก เอส พี ให้หมดเลยซึ่งถ้าเกิดมีอย่างอื่นแทนเป็ดได้จะดีมากนะเพราะว่าเป็ดเนี่ย ลด คิริคอนเรานะเขาลดคิริคอนเราเพราะฉะนั้น เอาของอย่างอื่นมาแทนได้จะดีที่สุดนะครับถ้าเกิดเอาเป็นบวก เอส พี ที่ดีๆกว่านี้อ่า ส่วนลิงก์ที่แนะนำนะครับเอาเป็นลด cooldown นะเพราะว่าแฮร์รี่เบลเนี่ย จะติด ตรงที่ท่าสองเขาเนี่ย buff ก็จริงไฮโลก็จริงแต่ข้อเสียก็คือมัน cooldown ช้านะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เอาเป็นลิงก์ลด cooldown จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าเขาจะได้รี skill แบบเร็วๆนะครับ ability ของฮาริเบลนะครับจะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่ติดสถานะแข็งเลยนะครับเขาจะไม่ติดแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดแช่แข็งนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขอบเขต skill นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit skill ด้วยแล้วก็ยื่นท่าเสริมพลังก็คือ ท่า buff ของเขาเนี่ยจะถูก buff ได้นานขึ้นนะครับอ่านานขึ้นจำไม่ได้นะว่ากี่วินะครับแต่เพิ่ม buff นานขึ้นแล้วก็มีหลบฉุกเฉินเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับก็คือหลบฉุกเฉินเป็นสองครั้งได้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูในด้าน gameplay ของเขากันซึ่งผมจะพาไปลงดันน้ำหอมนะครับ ก็ไปลงน้ำหอมสีฟ้านะครับก็ เอาอ๋อเทสลาผมตายไปนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ เลยได้สองดาวนะครับ มาดูกันไอ้นี่เขาก็ไม่ killer เหมือนกันนะเพราะว่าอ๋อมีอลังคาด้วยก็ killer เหมือนกันมี killer อลังคานะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นฮอลโลเขาจะ killer แค่เผ่าเดียวนะก็คืออลังคา แต่ตัวนี้นี่ก็เก่งแน่นอนนะฮาริเบลใช้ได้อยู่ในระดับเก่งนะครับอ่าก็ดูดีกว่าเทสลาแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเก่งขนาดไหน ท่าสองนะครับอ่าก็คือ buff แล้วก็ ไฮโลแล้วด้วยแถมตัวเขานี่ก็แรงใช้ได้เลยครับ skill สามนะครับโดนทั้งจอนะครับ ท่าหนึ่งเนี่ย มันต้องระยะประชิดมากเลยนะเมื่อกี้เห็นไหมครับถึงจะโดนครบฮิตนะครับ ถ้าเกิดอยู่ไกลเนี่ยโดนไม่ครบนะครับดูนะนี่เห็นไหมครับท่าหนึ่งเนี่ยเขาจะแทงประมาณ สองถึงสาม ครั้งเลยแต่ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับตัวหลังจะโดนนิดเดียว ก็คือท่าหนึ่งเขาสั้นหน่อยนะครับ แต่ถามว่าเก่งไหมก็เก่งเลยนะแฮร์รี่เบลใช้ได้เลย แต่ผมว่าสตาร์คดีกว่านะครับสตาร์คร่างปลดปล่อยของเฮคุเนี่ย แต่ก็สองตัวนี้แตกต่างกันเนาะเพราะว่าสตาร์คจะเป็นตัวละครตีไกลนะเป็นตัวละครตีสายสีฟ้า อ่าส่วนฮาริเบลจะเป็นตัวละครตีระยะประชิดนะก็คือตัวละครตีสายสีแดง ข้อเสียคือ skill ยังขาดความไกลอยู่นะท่าหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่แต่มันก็คือท่าหนึ่งนะครับมันคือท่าที่โหลดได้เร็วงั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ท่าสอง โอ้ยังเหลือตัวหนึ่ง อ่าท่าสองของไกล ไกลกว่าเทสลานะเอ้ยกว้างกว่าเทสลาใช้คำว่ากว้างกว่าเทสลา รู้สึก ตรง wave นี้เนี่ยที่ผมเล่นเทสลาแล้วตายนะครับอ่าไม่ใช่ wave นี้สิ wave นี้ <laughs> ภาพยังติดตาอยู่เลยนะโอ้โห เกือบแล้วเกือบตายตามนะ โล่หมดพอดีเมื่อกี้โดนยิงแรงมากเลยเลเซอร์เนี่ย มาดูทำไมตายมาก่อน
逃げられると思うな。ディエンテス・デ・ティブロン。
ก็ ต้องบอกว่าแรงไหม พูดได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะเมื่อกี้ผมดันไปใช้เพื่อนด้วยผมลืมเอาเพื่อนออกนะครับ ก็เมื่อกี้เขาโดนไป เขาโดนไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วอะเมื่อกี้ที่เพื่อนผมโจมตีไปอ่าเลือดเขาเกือบจะครึ่งหลอดแล้วอะเออผมเลย เพิ่งได้ปล่อยไปเมื่อกี้แอนติก็ ถามว่าแรงไหมก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับไม้ตายอ่าไม้ตายใช้ได้อยู่นะเพราะว่าเมื่อกี้เขาโดนเพื่อนผมตีไปด้วยเออ ลืมเอาเพื่อนออกครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ แฮร์รี่เบลนะครับถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะครับใช้เวลาเคลียร์เร็วเหมือนกันนะอ่าใช้เวลาเคลียร์ได้เร็วเหมือนกันก็ท่าสองเนี่ยมันช่วย buff ด้วยมันแรงเหมือนกันนะท่าสองเพราะว่าเขาจะได้ทั้งโล่แล้วก็ได้ทั้ง buff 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 ค่า status นะครับอ่าเขาได้ buff ค่า status ด้วยพวกพลังเนี่ยทำให้เขาแรงขึ้น แล้วท่าหนึ่งของเขาเนี่ยก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับพุ่งไป พุ่งไปข้างหน้านะประมาณสามฮิตได้มั้งครับเวลาโดนเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็รีเร็วมากๆถ้าเกิดเราใส่เป็นลด cooldown นะครับถ้าเกิดใส่ลิงก์เป็นลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะรีไวมากๆเลยในด้านของท่าหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยจะเน้นท่าหนึ่งรัวๆมากกว่าเพราะว่าท่าสองของเขาจะ cooldown ช้าไปหน่อยส่วนท่าสามก็ เต็มหน้าจอถือว่าโอเคครับท่าสามแรงแรงเลยแล้วก็กว้าง ulti ของเขาก็ คงแรงแหละเพราะว่าเมื่อกี้ฝ่ายก็เลือดเกินครึ่งหลอดก็ตายเหมือนกันก็แรงเหมือนกัน ก็ประมาณนี้สำหรับแฮร์รี่เบลเอาไปลงกับเพื่อนก็ได้นะครับตัวนี้เพราะว่า เขาช่วย buff ให้ทีมได้แล้วก็เพิ่มเกราะให้เพื่อนด้วยครับประมาณนี้นะครับสำหรับแฮร์รี่เบล สำหรับใครที่ ชอบวิดีโอนี้ครับดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชม กันเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เรานะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ